มือต้อนรับสโมสรแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ด และสโมสรพัทลุงเอฟซี
เอาแล้วลูกนี้ เคลียร์บอลออกมาได้ฮะ ลูกมีความเร็วด้วยครับเนโต้นี่ อายุนี่เกือบจะ40แล้วครับ38 30ปลายๆแล้วลูกนี้โอ้โหครับ ไม่ได้ฮะทางด้านโจนาธานแล้วไปกระแทกตรงนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเอาไม่ฟาวครับ แล้วเลือกมาแล้วมิสดาสายไม่ไทยโอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โหครับนี่ครับมิสดาครับ นี่บอกแล้วไม่ฟาวตรงนี้โจนาธานแล้วตัดบอลมาได้แล้วยกมาให้มิสดาสายไม่ไทยโขกเต็มๆครับโอ้โหเบสิกโอ้โหกองพระเสือครับโอ้บอลคลาสสิกและธรรมยุทธ์รักบุญใจซ้ายแล้วโอ้โห เรียบร้อยโรงเรียนธรรมยุทธ์ครับโอ้โห ยิงแล้วก็บินเลยสิครับท่านนี่ ธรรมยุทธ์รักบุญ แล้วสุดๆจ่ายแบบเควินเดบรอยแต่นี่ไม่ใช่ครับก้องภพอาจเสริมครับ แล้วโอ้โหถ้าไหวพลาดจูกิ๊กมาก็ได้ครับแต่หัวแตกก็อย่าว่าผมนะ <laughs> เอาลูกนี้ก่อนโอ้โหครับโจนาธานโอ้โหครับโอ้โหเยี่ยมครับเกี่ยวกับข้างเท้าด้านขวาและดวลเดียวๆกับทางด้านธนากรเอาธนากรจะให้ผ่านได้หรือไม่ฮะแล้วยิงขวาวัชระแก่นทอง super save ครับนี่ครับเจ้า ทั้ง3คนนี้มีความเร็วทั้ง3คนแหละครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีด หมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกครับ เอาครับ กล้องพบเสริมเปิดไปแล้วแซคคารีแล้วโอ้โห
โอ้โหเกือบเป็นประตู
บุกได้ทุกทิศทุกทางครับ ขวาก็เป็นเนโต้แล้วลูกนี้ก่อนโจนาธานโอ้โห เรียบร้อยครับโจนาธาน
สำหรับโจนาธานลูกนี้ เปิดบอลกว่างฝามาแล้วไปเข้า
บอลสั้นลูกนี้โดนมาได้แล้ว ระนองยูไนเต็ดลูกนี้ยังไงเจ้าแซคคารีครับมาดีเลยเกมอยู่ฮะ ต้องคืนกับหลังแล้วยิงขวาลูกนี้โอ้โห ชมเกมกันต่อฮะเจ้าบีดธรรมยุทธ์รักบุญเปิดมาเสาสองแล้วโจนาธานบงโอ้โห เรียบร้อยโรงเรียนโจนาธาน เอาละครับนี่ฮะ เป็นอีกหนึ่งประตูของโจนาธานครับโอ้โหครับสุดๆจริงๆครับพัทลุงชุดนี้
ภาพช้าแล้วนะครับจังหวะนี้เปิดโดยธรรมยุทธ์ แล้ว โจนาธานขึ้นโหมกเนี่ยขึ้นโหมกหนึ่งๆเลยครับจังหวะ
แรกในบ้านนะก็ฟอร์มโหดซะแล้วครับนี่ครับแฟนบอลก็ได้เชียร์สนุกหน่อยครับเอา ชมเกมลูกนี้ก่อนครับลูกนี้ระนองโอ้โห ปาดไปอย่างน่าหวาดเสียวไปแล้วหมายเลข7เป็นลีโอครับลีโอยังไงครับ โอ้โห ดอกนี้ฮะเหลือจะเชื่อแล้วโอ้โหเคมี่เอาเด็กไปเล่นที่ต่างชาติแล้วลูกนี้ก่อนเจ้าแซกยังไงฮะเจ็บไปด้วยแล้วโยโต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 แล้วยิงโอ้โห และเล่นเร็วมาแล้วลูกนี้ก็ มาที่พาราดอนแล้วพาราดอนยังไงยกไป โอ้โหคว้าไว้ได้ฮะ และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับแมตช์แรกของพัทลุงครับ เป็นฝ่ายเอาชนะทางด้าน
หมดเวลาการแข่งขัน
ระนองยูไนเต็ดไปได้
ผลการแข่งขันสโมสร
4-0ครับ
แกรน